สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผมสมอคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพาไปลงกิจกรรมอ่าปราสาทเลือดกันฮะก็เป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่แนะนำนะให้ลงทุกวันนะลงได้วันละสี่รอบฮะรีตอนเจ็ดโมงเช้านะตอนนี้ฮะกิจกรรมกำลังจะมาวิธีไปก็คือเราสามารถกดวาร์ปไปตรงนี้ได้เลยฮะข้างซ้ายนะแล้วก็กดวาร์ปไปฮะวิธีเข้านะก็จะมีอยู่สองวิธีก็คือ craft เอากับซื้อบัตรเอาฮะในที่นี้ผมขออนุญาตซื้อบัตรเอาฮะก็คือกดที่ Cash Shop ฮะแล้วก็มาที่ตรงนี้ฮะแล้วก็ ticket ฮะ ซื้ออ่าปราสาทเลือด ซื้อไป กดใช้ด้วยฮะ ต้องรีบหน่อยนะตอนนี้กิจกรรมกำลังจะมาฮะ มาคุยกับพ่อหนุ่มคนนี้ฮะแล้วก็ทำการวาร์ปไปเลยฮะตอนนี้ผมอยู่ชั้นห้าก็กดวาร์ปเข้าไปฮะ ถ้าเข้ามาฮะเรามีปาร์ตี้ก็แนะนำให้ขอเขาเข้าปาร์ตี้นะเพราะว่าถ้าคนในปาร์ตี้เราชนะเนี่ยเราก็ชนะไปด้วยเป็นกิจกรรมที่ลงเพื่อหาเอาแต้มแต้ม Ruud ฮะเออเนี่ยแต้ม Ruud ผมก็พยายามจะลงให้ได้ทุกวันแหละ วันละสี่รอบอะ กิจกรรมนี้ใช้เวลาไม่เยอะนะไม่เหมือนกับ Devil Square Devil Square เนี่ยจะใช้เวลาค่อนข้างนานแต่ว่าปราสาทเลือดเนี่ยจะใช้เวลาแป๊บเดียวอะพอถึงเวลาเนี่ยก็จะมี quest ขึ้นมาทางด้านขวามือนะแล้วก็ทำมาก็คือตีมอนหนึ่งร้อยยี่สิบตัวฮะอันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับจำนวนคนในดัน ตีไป เดินไปเรื่อยๆฮะ นี่ชิวๆเพราะว่าเรามีปาร์ตี้ไง ถ้าไม่มีเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะไม่ทำนะถ้าไม่มีปาร์ตี้อ่ะหมายถึงว่าถ้าสมมติว่าเข้ามาแล้วปาร์ตี้มันมีปาร์ตี้อื่นอยู่แล้วอ่ะผมจะไม่ค่อยทำเพราะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้อะเออแล้วผมลองกดออกดูอ่ะไม่เสียรอบนะสามารถที่จะ ลงได้ต่อเลยเดี๋ยวผมว่าไปเรื่อยๆ ออกไป อันนี้ตีมอนครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับประตูก็จะเปิดลงมาแล้วก็ตีประตูให้แตกแล้วเข้าไป เอวแรงมาก <laughs> เขามีแบบไอ้คำสาปที่พื้นกันหมดแล้วอะผมยังไม่มีเลย ต้องไป up skill ให้มันไม่มี cooldown ก่อน พอพังประตูเสร็จนะเข้ามาก็จะให้ตีไอ้กระดูกเวทหกตัวแล้วก็มาตีแท่งนี้ฮะแค่นี้เองแล้วเก็บ item ไปส่ง แต่นี้เนี่ยจะวัด damage กันผมเนี่ย damage ไม่เคยชนะใครได้เลยฮะ <laughs> น่าจะเอลได้อะดู damage ได้ยิงแบบแป๊บเดียวอะ แล้วเขาก็จะเก็บ แล้วก็ไปส่งคนเดิมอะส่งหน้าดันที่เราเข้ามา หรือถ้าใครแบบโชคดีเข้าเข้าดันมาแล้วแบบมีเราคนเดียวอะก็สามารถแบบเก็บเลเวลในนี้ได้นะเพราะว่ามอนมันเกิดรัวๆดูดิ เก็บเลเวลในนี้ได้เผื่อได้เพชรได้อะไรด้วยฮะผมก็ทำบ่อยถ้าสมมติว่ามาคนเดียวอะ เรียบร้อยฮะแล้วก็รอ คนในตี้มาคุยให้ครบมั้งถ้าผมจำไม่ผิด เออต้องมาคุยให้ครบอะเหลือ พี่ไนท์เงาคนนี้ เดี๋ยวไปดูกันว่าได้อะไรบ้างฮะ ก็จะมีไอเทมเข้ามาในเมลเราฮะ แล้วก็กดปุ่ม K แล้วก็รับได้เลยฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปิดที่เมืองฮะ มาดูกันฮะว่าได้ไอเทมอะไรบ้าง ได้กล่องมาสองกล่องฮะ แล้วก็เป็นอ่าใบที่ใช้แลกของ เออ เดี๋ยวผมพาไปแลกเลย อันนี้ดีมากใบเนี่ย ส่วนใหญ่จะได้ของที่มันแบบค่อนข้างดี ที่แรกก็เดินมา โรเลนเซียฮะ แล้วก็มาทางประตูด้านซ้ายนะ แลกกับเนี่ยฮะ Chaos Card Master ก็กดไป ว่าจะได้อะไร โอ้ เป็นอาวุธรูครับ แต่ว่าไม่น่าจะ เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยใช้อาวุธรูกันแล้วปะ ไปใช้แบบพวกของเซตของอะไรกัน ยอดเยี่ยม ต่อไปเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันนะ กล่องนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะได้เป็นแต้มรูนะ จะมีได้เพชรได้อะไรบ้างบางที กดไป ไอเทมเต็มอะ อ่ะ กดไป โอ้ สองพันสอง รูทฮะ อีกอันนึงได้มาเป็นคูณฮะ คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าชิ้น อันนี้นี่ค่อนข้างเกลือ ไม่ <laughs> ค่อยอยากได้เลยฮะอันนี้ ก็ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมปราสาทเลือดก็จะลงได้ สี่ รอบต่อ หนึ่ง วันนะ รีตอน เจ็ดโมงเช้า อันนี้ก็แนะนำนะให้ให้ให้พยายามลงให้ครบฮะ อันนี้ผมลงไปรอบเดียวเอง เดี๋ยวมาดูวิธีการ craft บัตรกันนะว่า craft ยังไง ในกรณีที่เราแบบไม่อยากเสียแต้มในการซื้อแล้วเราอยาก craft ก็มา craft ได้นะ อย่างแรกเลยคือเราต้องรู้ก่อนว่าเราอยู่เลเวลที่เท่าไหร่นะ เมื่อกี้เนี่ยผมก็ดูไปแล้วว่าผมอยู่เลเวลที่ห้า เวลแปดร้อยถึงแปดร้อยเก้าสิบเก้าอะ วิธี craft ก็ง่ายๆอะมาคุยกับร้านเหล้าแล้วก็ซื้อไอเทมอะ อ่าผมจะลง Blood ใช่ไหม ก็มานี่ฮะ Blood Bone เลเวลห้า แล้วก็คัมภีร์เลเวลห้าบวกห้า ว้าไปหากอบบินนะ อันนี้เนี่ยจะไม่ค่อยนิยมกันเพราะว่ามันมีโอกาสแหกด้วยแล้วมันก็ใช้ Chaos ด้วย แลกมาหนึ่งเม็ดฮะ นี่ครับวิธีครับ โยนไปเลย โอกาสสำเร็จ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวลองกดดู โป๊ะแหกฮะ <laughs> เห็นไหมเขาจะไม่ค่อยนิยมกันเพราะว่ามีโอกาสแหกเนี่ยแหละ แล้วมันเสียไอ้นี่เพชร Chaos เออคือซื้อเอาอะคุ้มกว่าเพราะว่าได้ตั๋วห้าใบแล้วก็ มันใช้แต้มไม่เยอะอะมันใช้แต้มไอ้กอบบินอะซึ่งไอ้แต้มกอบบินมันหาได้ง่ายๆอยู่แล้วอะมันก็แค่เก็บเวลลงกิจกรรมนะอันนี้ก็มีอยู่พันแต้มเนี่ย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ